ร่วมสนับสนุนโดย ทีโอที เชื่อมความสำเร็จสำหรับทุกกลุ่มธุรกิจด้วยบริการที่ครบวงจร
ตอนนี้มีนาจะเสิร์ฟข้าวอีก จานนี้ ข้าวมาแล้วขนมจีนมาแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะทำไมวันนี้กินขนมจีนมาคะกินทุกวันหรือว่า
อาทิตย์ละครั้ง
กิน อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ขอให้อร่อยนะ
ครับวันนี้ถ้าอร่อยมากๆได้ลด50%หรือว่าฟรีครับเนี่ย
ขอให้อร่อยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีนี่น้องมีนานะครับคุณป้าละม่อม
พี่
มีนา
พี่ชื่ออะไรคะ
ละม่อมค่ะ
ป้าละม่อม
ละม่อม พี่ทำไม บ้านมันต้อง วางหินแบบนี้ค่ะ
เพราะว่า เสานี่เราฝังดินลงไป แล้วมันก็จะ ผุจะก่อนปลวกก็จะกิน แต่เราเอายองหินนี่มันก็อยู่สภาพเดิม
อ๋อ
เนี่ย
บ้านหลังนี้กี่ปีแล้วครับ
70 ปีนี้ได้แล้ว
อ๋อแล้วบ้านนี้เขาทำอะไรกันนะคะ
ก็เป็นที่ทำการกลุ่มทอผ้าด้วยค่ะ ก็เชิญคุณมีนากับเพื่อนไปดูค่ะ
อ่า โอ้โหมีน่ารู้สึกว่ามัน สับสนยากมากเลยนะคะ <laughs> ยังงงอยู่ว่าทำยังไง
หอมรื่นชื่นกลิ่น สบายนางหอมไม่จางไม่ห่างใจ กลิ่นหอม
เมื่อกี้มีนะก็เรียนรู้วิธีทางทอผ้า แบบโบราณโบราณนะคะ แล้วก็เห็นว่าชาวบ้านที่นี่เขาอยู่ยังไง แล้วก็เขาใช้ชีวิตยังไง คือเขาทำ ทอผ้าตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วชาวบ้านที่อยู่ที่นี่เขาก็ให้ดูว่าผ้าเช็ดหน้าที่เขาทำแบบโบราณมันยังอยู่ถึง100 ปีได้นะคะ อันนี้มีนารู้สึกประทับใจในความคิดมีนาแสดงว่ามันมีคุณภาพนะคะ คือว่าถ้าวัฒนธรรมด้านนี้ความรู้ด้านนี้มันจะหายไป ก็มีนารู้สึกว่า คุณภาพที่มากับ วิธีแบบนั้นก็จะหายไปเหมือนกันนะคะ
โอเคนะครับ
มีนาดูได้ยัง
ลืมตาได้แล้วครับ เป็นอะไร
โอ้โห ว้าว
สวยมากไหม
สวยมากเลยนะคะ เป็นจุดชมวิวกว้างเลยนะเนี่ย
ครับจุดชมวิวของบ้านภูผักใส่ ตรงนี้เป็นบริเวณวัดภูผักใส่
ค่ะ
ฝากฟ้าฝากดิน ฝากความทวินแห่งใจ สั่งไปถึงสามวัยต่างแทนหัวใจ และปลายลิ้น ว่าความรักพี่ชาตินี้ชาติไหนไม่สิ้น
นี่แหละคือเสน่ห์ของฝรั่งป๊อกป๊อกส่วนใหญ่ก็เจอชาวบ้านแล้วก็เขาก็แนะนำมาแล้วก็เราก็ไปเหมือนตอนนี้เราไม่ได้แผนว่าเราจะขึ้นวัดตัวนี้ แต่ว่า มีป้ามาแนะนำให้เราก็ขึ้นแล้วก็เราก็เห็นอะไรที่สวยๆขนาดนี้นะคะ
แก้วเอ๋ยแก้วตา ตอบคำให้ฟ้าได้ฟัง หากไม่คิดชิงชังฝากฝากฟ้าฟังช่วยสั่งดิน ว่าเจ้ารักพี่ ปราณี
ช่วงนี้ก็มืดแล้วพี่แม็กเลยพาน้องนามาเที่ยวตัวจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะมีงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประเพณีเขามีตอนกลางวันเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้เลยมีแต่งานแสงสีเสียง
อืม
ซึ่งเขาจะ เล่าถึงประวัติของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งอยู่ ทางนู้นเราเดี๋ยวพี่แม็กจะพาไปดูนะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย TOT เชื่อมความสำเร็จสำหรับทุกกลุ่มธุรกิจด้วยบริการที่ครบวงจร